ใครตรอนโชว์
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องปุ้ยอีกแล้วนะคะ อยู่ที่เอมาร่าคลินิกสาขาราชพฤกษ์นะคะ วันนี้น้องปุ้ยมีเคสมาอวดมาชมอีกแล้วนะคะ คนนี้นะคะคุณแม่ลูกสองนะคะ มาดูดไขมันหน้าท้องบนหน้าท้องล่าง เอวเอส ปีกหลังนะคะ มาดูภาพก่อนทำเลยดีกว่านะคะ เพื่อเป็นการเสียเวลาว่าพุงคนไข้เคสนี้จะเป็นยังไงใหญ่มากแค่ไหนย้วยมากแค่ไหนนะคะมาดูนะคะ คนไข้คนนี้นะคะเป็นคุณแม่ลูกสองนะคะ กังวลในเรื่องของไขมันหน้าท้องบนหน้าท้องล่างเห็นปีกตรงนี้ไหมคะ ที่มันใหญ่ๆออกมานะคะ แล้วก็เอวไม่ค่อยเอสเท่าไหร่ มาปรึกษากับคุณหมอไอซ์กับคุณหมอมะปางนะคะแล้วก็ได้ทำ เอวเอส คุณหมอแนะนำให้ทำ เอวเอส ปีกหลังแล้วก็หน้าท้องบนหน้าท้องล่างนะคะ เพื่ออะไรเพื่อทำให้หน้าท้องแบนแลบไอแบนราบแล้วก็ เอวเอส มาเลยนะคะ <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะ วันนี้นะคะน้องปุ้ยมีคุณหมอมาเปิดตัวแนะนำใหม่เลยนะคะ เป็นคุณหมอไปสุดหล่อของเรานะคะ เคสนี้คุณหมอไปเป็นคนทำเองเลยนะคะ ว่าดูดไขมันหน้าท้องบนหน้าท้องล่าง เอวเอส ปีกหลัง ดูดออกมาแล้วจะว้าวขนาดไหนนะคะ วันนี้มาชมมาพบกับคุณหมอไปกันเลยค่ะ คุณหมอคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ หมอไปนะครับแหมแบรนด์แรกครับเมื่อกี้
ไปแล้ว
โอเคครับ
ตื่นเต้น ค่ะ
เคสนี้ผู้หญิงไทยอายุ 42 นะครับ ที่มีลูกมาแล้ว 2 คนนะครับ แล้วก็ส่วนสูง 163 หนัก 57 ก็จะเห็นเนี่ยครับ บริเวณเอวเนี่ยครับด้านข้างเนาะ มีบริเวณเอวที่ค่อนข้างเยอะนะครับ คือคนนี้มีลูกมาแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องของผิวหนังที่หย่อนคล้อยด้วย คนนี้ก็เลยทำในเรื่องของ J Plasma ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ คุณหมอคะแล้วเคสนี้คุณหมอดูดด้วยเครื่องอะไรคะ
ใช่ วันนี้ใช้เครื่องเป็นเครื่องอัลตราซีครับ ใช้เป็นพลังงาน
อ๋อ
อัลตราซาวด์ในการสลายไขมันนะครับ ช่วยดูดไขมันออกมาได้มากขึ้น
แล้วก็ทำตัวกระชับด้วยตัวเจพลาสมาใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับ J Plasma ที่บริเวณท้องครับผม
อ๋อโอเคนะคะ เพราะว่าอะไรคะคุณหมอเพราะเคสนี้ดูดออกมาแล้วมันต้องย้วย
เนื่องจากที่บอกคุณแม่เขาเป็นคุณแม่ใช่ไหมครับคลอดลูกแล้วก็จะมีผิวหนังเรื่องแบบปัญหาเรื่องผิวหนังที่มันหย่อนคล้อยมากขึ้นใช่ครับ
ใช่อ๋อ ก็คือผิวยืดเกินขนาดอยู่แล้ว คุณหมอก็เลยแนะนำให้ทำเป็นตัวเจพลาสมากระชับเข้าไปเลย
ใช่ พอปรึกษากับหมอไอซ์หมอปางเขาเลยแบบแนะนำทำ
อ๋อ
J Plasma ในการช่วยกระชับหน้าท้องให้ผิวหนังกระชับเข้ามากขึ้นครับ
โอ้โหนะคะ เคสนี้ว้าวแน่นอนเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ว้าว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 เลยครับ
ดูดออกมาได้เยอะเท่าไหร่คะคุณหมอ
โอเคนี้เฉพาะที่ด้านท้องอย่างเดียวนะครับดูดมา 1,200 ซีซีครับ แต่ถ้ารวมทั้งหมดนี่
อ๋อ
โอ้ประมาณ 5,700 ประมาณ 3โอ้เกือบ
2,800
3,000 เกือบ
อืม
3 ลิตรนะครับคนนี้ที่ดูด
โอ้ ว้าวมากเลย
บริเวณแขน ใช่ท้องแล้วก็ ALS ด้านหลังใช่ครับเกือบ
โอ้โหนะคะ
3 ลิตรก็ดูถัง
นะคะ ถังไขมันอยากจะชมมากเลยตรงนี้คะช่วยเข็นมาให้นิดนึงนะคะ ว่าไขมันดูดออกมาได้เยอะขนาดไหนนะคะเดี๋ยวพี่เอามาให้ดูเลยนะคะ
ไม่ทัน
นี่นะคะ
นี่ครับ
นี่มาดูไขมันกันเลย
ดูท้องนะครับ กับไขมันที่ดูดออกไปนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูที่ท้องจะเป็นยังไง
เห็นไหมคะ นะคะ เป็นยังไงบ้างคะโหใครที่แบบว่ากำลังดูคลิปนี้ดูไลฟ์นี้อยู่นะคะก้มมองดูท้องตัวเองเฮ้ยทำไมใหญ่จังเลยอ่ะฉันต้องดูดไขมันมาได้เยอะแน่นอนเลยนะคะ นะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมที่จะไปดูเคสนี้ที่คุณหมอไปดูดออกมาแล้วเอวเอสหน้าท้องเบลล่ากันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมเคสกันเลยค่ะมาด้านนี้เลยนะคะนี่คุณหมอ
ดูบริเวณท้อง ด้านหน้าก่อนเลยครับจะเห็นด้านเอวจากรูปนี้นะครับรูปก่อนทำครับ before ที่จะมีบริเวณเอว ด้านข้างหรือ handle ตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับหลังจากดูดออกไปแล้วนี่ตรงนี้นะครับว่าดูดออกไปแล้วเรามาดูเลยครับว่าภาพหลังดูดทันทีเป็นอย่างไร
ว้าวมาก ว้าวมาก น้องปุ้ยบอกเลยว่าว้าวมาก เอวนี่เอสมาก เอสมา
ส่วนด้านนี้ฮะจะหายไปเลยเอวด้านข้าง
ก นะคะ ดูหน้าท้องค่ะด้านบนนะคะ เบลล่า เบลล่า เบลล่ามาเลย เอวเอสมาเลย บอกเลยว่าเคสนี้ว้าวว้าว มาดูด้านข้าง ดูด้านข้างกันหน่อย
แบนราบไปเลยครับแบนราบ ไม่ใช่แบนแรบนะครับแบนราบ
นะคะ นะคะ โอเคนะคะใครนะคะที่สนใจนะคะ หรือว่ากังวลในเรื่องของตัวหน้าท้องดูเอวนะคะเฮ้ยทำไมฉันแบบหน้าท้องใหญ่จังเลย เอวทำไมไม่เอสวะเฮ้ยคุณแม่เหมือนกันเลยนะคะ ทักมาเลยค่ะ ทักมาหาน้องปุ้ยตอนนี้เลยนะคะ inbox เข้ามาเลยนะคะ เรามีแอดมินนะคะ คอยรอติดตามตอบให้อยู่เลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ รีบทักรีบ inbox เข้ามาเลยนะคะ โปรโมชั่นสิ้นเดือนนี้สุดยอดมากเลยของแถม 30 รายการคุณหมอ โอ้ยคุ้มกว่านี้
Very good ครับ
คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ นะคะ วันนี้ไม่มีเฉพาะเคสนี้นะคะ เคส 3 แล้ววันนี้ของเรานะคะ เคส 4กำลังจะเข้ามานะคะ วันนี้น้องปุ้ยต้องขอไปดูอีกเคสหนึ่งต่อไปนะคะ ถ้าเคสนั้นดูดออกมาแล้วมีเวลาเหลือนะคะ น้องปุ้ยจะมาไลฟ์ให้ดูอีกว่าเคสนั้นนะคะ เป็นคุณหมอไอซ์คุณหมอปากจะว้าวขนาดไหน จะเล็กขนาดไหน ต้องคอยติดตามนะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะ น้องปุ้ยต้องขอฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้น้องปุ้ยหน่อยนะคะ หรือ inbox ทักเข้ามานะคะ ให้น้องปุ้ยกับคุณหมอไปได้ดูแลนะคะสำหรับวันนี้น้องปุ้ยกับคุณหมอไปขอไปก่อนนะคะ
ไปก่อนครับ
ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ